อันนี้เป็นน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าเป็นใบตองนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามันจับกันเป็นก้อนนะครับ มันไม่กระจายตัว ครับ ก็เดี๋ยว คราวนี้นะครับ ผมก็จะเอา น้ำยาล้างจาน นะครับ ทุกยี่ห้อที่มีในประเทศไทยนะครับ หยดลงไปครับ สังเกตดูตรงที่น้ำยาล้างจานหยดลงไปนะครับ พอเขาหยดลงไปปุ๊บ ฟองน้ำจะแตกทันทีเลยนะครับ แล้วก็เกิดการกระจายตัวอย่างรวดเร็ว นะครับ แล้วก็สังเกตใบของสีใบตองนะครับ มันก็จะมีการซึม แต่แล้วคราวนี้นะครับ อันนี้เป็นน้ำนะครับ คือน้ำเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะ มันมีเขาเรียกแรงตึงผิวนะครับ ถึงใส่เข้าไปเท่าไหร่มันก็จะไม่แตกนะครับ มันก็จะจับตัวเพราะว่าไอ้ที่หน้าใบตองเนี่ยมันจะมีเหมือนพวก มีสารเคลือบหรืออะไรก็แล้วแต่ตามธรรมชาตินะครับ มันก็เลยทำให้เม็ดน้ำเนี่ยมันวิ่งเข้าหากันนะครับ คือสาร พวกสารเร่งหรือว่าสารจับใบที่เขาเรียกสารจับใบกันนะครับ ก็มันจะมีส่วนผสมคล้ายๆกับพวกยาน้ำยาล้างจานที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป นะครับ เนี่ยนะฮะ ก็เดี๋ยวอันนี้จะให้ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ จากตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะ มันเร็วมากนะครับ มันก็ทำให้สังเกตดูวงฮะวงตรงเนี้ยสีขาวๆมันจะหายไปเลยนะครับ แค่หยดน้ำยาล้างจานเข้าไปเฉยๆ เพราะฉะนั้น ถามว่าจำเป็นไหมนะครับ ถ้า เกษตรกรทั่วไปเนี่ยคือเขาก็มีความรู้อยู่แล้วนะครับ คือส่วนมากเนี่ยเขาก็จะ รู้แล้วแหละว่าเขาเคยใช้มาหลายอย่างนะครับ ถ้าเขาเห็นเป็นฟองๆเนี่ยเขาก็รู้แล้วแหละว่าผสมสารจับใบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือตลาดภาคเกษตรครับ